กวิน อย่าทำน้องน้องเจ็บ วันนี้มางานอนุบาลสารศาสตร์นะคะกวิน
พี่ระดับประถมต้นประถมปลาย
กะทิเขามีจับของไอ้ขวัญด้วย
น้องไม่มาเห็นเลย ก่อนจะเจอ
นะครับที่ได้เรียนมาตลอด
ที่ดูเขาแอบจุ๊บกันอยู่ตรงนู้นพี่
เป็นบูธนำเสนอให้กับ
เขากำลังกระซิบกัน
ครับผม
สาวของน้องกวิน กวิน
ตื่นเต้นเหรอ
เอ็ม ดี อะไรนะลูก เค้กใช่ไหม หัวใจ ปั้นดินน้ำมันนะคะ อุ้ยอุ้ยเจ้าขอโทษ
สองคน
ไม่เล่นนั่งเรียบร้อย
เจอสองคน
เป่าแล้ว อย่าไปเป่าฝั่งนั้นนู้นเป่าเป่าฝั่งนั้น
เป่าคนเดียวเลย
เป่าเร็ว
เอาไปมาดูดิลูก
เป่าเร็ว เป่าลูกเป็นเป่า
แก้ว
เร็ว
เอาเอาบัตรกระเป๋าอะไรไหมครับ
เร็วเร็ว
เอากระเป๋าอะไรไหมครับ
ถอยลงมาอีกหน่อย
เจ้าหญิงอัศวินอัศวิน กวินของกวิน
สาหร่ายขายห่อละ20 บาทเท่านั้นค่ะ เด็กๆท่านใดหิวข้าวนะคะ สามารถซื้อชูชี